ครับวันนี้เรามีกระดาษทราย 2 ตัวของ SANWOX มาแนะนำนะครับ ตัวแรกก็คือว่าเป็นสีม่วงนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือเป็นสีเหลืองนะครับ เรามาดูคุณสมบัติของสีม่วงนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะทำจากซิลิโคเนียอลูมินานะครับ จะมีความมันวาวของตัวกระดาษทรายนะครับสำหรับงานหนักทั่วๆไปเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นสีม่วง เพราะว่าจะตัดได้เร็วนะครับ แล้วมีความทนทานนะครับ ก็เป็นของ SANWOX สีม่วง ต่อไปนะครับก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองนี่ทำจากอลูมิเนียม ทั่วๆไป อันนี้เหมาะสำหรับงานพื้นงานโป๊ทั่วๆไปนะครับ ก็จะเป็นเนื้ออลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวเราให้เทคนิค สาธิตการใช้งานของสีม่วงครับ ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกระดาษทราย SANWOX เบอร์ 80 นะครับ ตัวสีม่วงนะครับ จะขัดไปที่สีโป๊โดยการจับเวลานะครับ เริ่มครับ หยุดครับ ครับ ใช้เวลาประมาณ 21 วินาทีนะครับ จากสีโป๊จนถึงตัวเหล็ก เดี๋ยวเราลองมาดูเนื้อกระดาษทรายกันครับ ว่าขัดแล้วเป็นยังไงบ้าง ครับ ความทนของสีม่วงนะครับ ก็ยังมีรอย กระดาษทรายอยู่นะครับ โดยไม่มีติดสีโป๊แล้วก็ไม่แตกไม่หักนะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ อันนี้สีม่วงนะครับสำหรับงานหนักงานเหล็กนะครับ แนะนำสีม่วงครับ SANWOX ต่อไปเรามาดูสีเหลืองนะครับที่ทำจากอลูมิเนียมนะครับ อันนี้เบอร์ 80 นะครับ ของกระดาษทราย SANWOX จะขัดไปที่สีโป๊นะครับ เริ่มครับ หยุดครับ ครับจะเห็นงานเหล็กนะครับ สำหรับตัวสีเหลืองที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ย ขัดไปที่เนื้อสีโป๊นะครับ เดี๋ยวเราดูหน้าชิ้นงานกันครับ อันนี้เป็นชิ้นงานกระดาษทรายนะครับ ที่หลังจากขัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอลูมิเนียมก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ เป็นสีเหลือง ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับงานทั่วไป งานสีโป๊งานสีพื้นนะครับ ของ SANWOX ครับ